สวัสดีครับน้องยูริครับ ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ให้กำลังใจน้องยูริมาอัดเพลงแฟนแนวใดในเด้อครับ ขอบคุณ
เพลงอะไรลูกบอก
ขอกำลังใจในเด้อครับ
FC หน่อย
เพลงแฟนแนวใดเด้อครับ เพลงแรกของน้องยูริเลยครับ ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงห้องอัดเป็นที่
แม่นพี่นุ่มบ่ครับ
แม่นครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อาจารย์จำพี่นุ่มได้ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เคยเห็นพี่มันอยู่
ครับ
อ๋อครับ
ทำไมไทยเคยไปแอบจอบเบิ้งนะครับ
แม่นครับ แม่นว่าอาจารย์
อ๋อ
แม่นครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
พี่เจมอยู่หัวใจ
สวัสดีครับยูริสวัสดีครับคุณแม่
เคยเห็นบ่
ตอนนี้ก็มาถึงห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากละ
เราเป็นมือเศร้าช่วงสตาร์ทตีกลอง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
เป็นเพลงเจ้าของเพลงแรกครับ
แม่นนะครับถูกต้องว่า
เป็นเพลงเจ้าของเพลงแรกเนาะ
มาเรียนที่เชียงขวัญผมก็เลยไปเบิ้งอยู่
โอ้ยมาประจำครับขวัญมา
ฝนกระตกนะครับตก
สวัสดีครับ
ประจำ
ปล่อยตกลิ้นครับ
เอาเชิญนั่งนี่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปห้องอัดกันครับ
คือมาหอมฝนนะครับ
โอ้
โอเคถึงห้องอัดแล้วครับ
ของอัดโมโหแล้วอยู่เลิกป่านยังงี้อีกนะ เออ
พากันเฮ็ดไปแต่แล้วครับ
โอ้ขอเยี่ยมชมหน่อยนะอาจารย์
เอาได้เลยครับยินดีครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอเยี่ยมชมเนี่ย โอ้ โอ้นะอัดสดพร้อม
แม่นครับ
เอาขึ้นเลือดแท้ เอ๊ะ ขึ้นเลือดแท้
บุย
ครับเพลงนี้การกลองสดครับ
อัดกลองสด
แม่นว่า
แม่นครับ
ป้าอัดกลองสด
ผู้ใดตีให้อาจารย์
ผมได้อายเล่ามาหลายคนอยู่มาตีแล้วก็ พวกไอ้โคกก็ยังพยายามนะครับน้องโคกครับประมาณนั้น แต่ว่านี่เป็นอันทีมล็อกบันดูที่ไปน้ำไม่ต้นสะเดาไหมครับ
โอ้ครับ
ครับ ประมาณนั้น เลยได้เพิ่นมาตีให้
สวัสดีครับน้องยูริครับ ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ให้กำลังใจน้องยูริมาอัดเพลงแฟนแนวใดในเด้อครับ
เพลงอะไรลูกบอก
ขอบคุณ ขอกำลังใจในเด้อครับ
FC หน่อย
เพลงแฟนแนวใดเด้อครับ เพลงแรกของน้องยูริเลยครับ ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆครับผม
เอาบางคน
เอาบอกพอมาลอยมา
เอาฟิวเลย เพราะว่าฮานังเทือนี่คือยังผมเห็นครับผมมีใหม่นี่ร้อยได้ยังเทือ
ครับ
ว่าได้สนใจว่าสิได้หรอกซ้ำสิแต่บังเอิญมันดีก่อนเอาจริงเลยซ้ำ
เอาเลยอัดไว้แล้ววันนี้ อัดดีกว่าที่ร่อง
เตรียมพร้อมแล้ว
แม่น
ใส่หูฟังเช็คไมค์เบิ่งบักลา
เดี๋ยวผมกำไม้ให้ครับ โอเค
อาจารย์เช็คไมค์ให้นะครับ
ครับนี่ ประมาณนี้โอเคอันนี้เป็นเร่งดังเบา
ครับผม
ครับบัดที่นี่ค่ะได้ยินเสียงไม่ชัดว่าชัดให้บอกครับกับเสียงดนตรี
ครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
ใส่ว่าฮักกัน แล้วเป็นหยังบ่กล้าเปิดโต ขอถามในฐานะหมู่ตอบอ้ายได้บ่